ครูบาอาจารย์ และให้เดินตามรอยศาสนาแห่งตน ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม แต่เราเป็นชาวพุทธ แล้วก็เราเป็นผู้ศรัทธาบูชาเทพ อยากให้ทุกคนมีบารมีทั้งเก้าประการ บารมีทั้งเก้าประการนั้นน่ะ ที่ทุกคนได้ฝึกแล้วก็เรียนรู้มาแล้ว มีอะไรบ้าง เราได้ท่องมาทุกปีเลย เราต้องฝึกตัวเองให้ได้ แต่ไม่ได้บังคับว่าจะต้องได้ทุกคน แต่ถ้าเกิดเราได้บารมีทั้งเก้าประการ ปฏิบัติได้ รวย มีความสุข รวยด้วยบุญ รวยด้วยบารมี และรวยด้วยเงินทอง จำไว้นะ เพราะฉะนั้นฝึกให้ได้นะ บารมีทั้งเก้าประการมีอะไรบ้าง พูดพร้อมกัน ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งทานบารมี ข้อสอง
ข้อสอง
ศีลบารมี ข้อสาม
ข้อสาม
เนกขัมมะบารมี
ข้อสี่
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ข้อห้าขันติบารมี ข้อหกเมตตาบารมี ข้อเจ็ดสัจจะบารมี ข้อแปดปัญญาบารมี
ข้อแปด
ข้อเก้าศรัทธาบารมี
ข้อเก้า บารมีทั้งเก้าประการ ทานบารมีหมายถึงอะไร ตอบพร้อมกัน
การให้ทาน
การให้ การให้บ่อยๆ ให้ครั้งเดียวเป็นบารมีไหม
ไม่
ครั้งเดียวเป็นไหม ครั้งเดียวเป็นไหม
เป็น
ได้บารมีไหมครั้งเดียวอะ ต้องทำกี่ครั้ง
ครั้ง
บ่อยๆ เข้าใจหรือยัง อ่ะ วิริยะคือ วิริยะคือความ ความพยายาม
เพียรพยายาม
ความเพียรพยายาม เรามีความพยายามในตัวเองไหม
อืม
แต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามอยู่ในตัวเองแบบว่ามีความเพียรสม่ำเสมอ บารมีเกิดไหม
เกิด
ต้องทำบ่อยๆใช่ไหม เช่นกันนะ อ่ะ ข้อสามเนกขัมมะบารมีคือ
การรักษา
การถือศีลแปด เหมือนที่เราได้เข้าใจแล้วนะ ปฏิบัติได้ไหม เมื่อเราทำบ่อยๆ เราได้บารมีข้อนี้ไหม
ใช่
เป็นบุญไหม เป็นบุญยิ่งใหญ่ไหม อาสาธุ แล้วอะไรอีก ศีลบารมีคืออะไร
การรักษา การรักษา
การรักษาศีลห้า ทำได้ปะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเฉพาะวันพระ เราไม่ได้ทำทุกวัน มันก็ไม่ได้บารมีใช่ปะ ต้อง ต้องรับศีลทุกวันนะ ได้ไหม ได้บารมีไหม แต่ถ้าเกิดเรามันยังไม่สามารถรับทุกวันได้ ก็ฝึกไปนะ ไม่ได้เคร่งนะ ไม่ได้ตึงเกินนะ อ่ะ ขันติบารมีคือ
ความการ
ความอดทน อดกลั้น เช่น ยกตัวอย่าง เช่น การนั่งสมาธิและอดทนใช่ไหม ต่อการที่เรียกว่าเหน็บชา หรืออาการเมื่อยใช่ไหม และอะไรอีก ปู ขันติคืออะไร เขาด่าเราอดทนได้ไหม นี่คือการฝึกขันติไหม เป็นไหม เป็น การถูกยั่วยุให้เราโมโห มีโทสะ เราอดทน ไม่เกิดโทสะ เท่ากับมีขันติอยู่ในตัวเองไหม ก็ฝึกได้ เท่ากับสิ่งที่เรียกว่ามากระทบภายนอกไม่ว่าจะเป็นคนว่าร้ายเรา นินทาเรา หรือมายั่วยุให้เราโมโห เราฝึกตรงนี้เราได้บารมีไหม เข้าใจแล้วนะ เออ แล้วอะไรอีก เมตตา เมตตาบารมีคืออะไร ปรารถนาให้ผู้อื่น ถ้าเรามี มีหัวใจที่ปรารถนาผู้อื่นมีความสุข และเราช่วยเหลือเขาบ่อยๆ เราได้บารมีข้อนี้ไหม ทำครั้งเดียวไม่ได้นะ ต้องทำบ่อยๆ ใช่ไหมลูก เข้าใจแล้วนะ อ่ะ สัจจะบารมีคือ พูดแล้วทำได้ แล้วถ้าเกิดพูดโกหกอ่ะ ไม่ได้ สัจจะก็คือทุกครั้งที่เราพูดอะไร ทำ ทำให้ได้อย่างที่พูด ก็จะได้มีบารมีข้อนี้ สัจจะสำคัญที่สุดนะ คือหัวใจแห่งเทพเทวานะ จำไว้นะ ปัญญาบารมีคือ มีสติใช้ปัญญาในการเดินทางชีวิต และมีสติในการคิด แล้วก็การพูดกระทำอะไรลงไป ใช่ไหม เมื่อเราทำอะไรมีสติมีปัญญาบารมีเกิดไหม ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้อารมณ์ใช่ไหมลูก ฝึกได้ไหม ฝึกใช้สติใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์ได้ไหม ไม่ใช้ความรู้สึกได้ไหม ฮะ ไม่ใช้ความรู้สึกได้ไหม ถ้าเราอยู่ในชีวิตประจำวันเราไม่ใช้ความรู้สึกได้ไหม นับแต่นี้ ฝึกได้ไหม ไม่ให้มีเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกได้ไหม มันคืออุเบกขาไง ฝึกได้ไหม เข้าใจยัง มันทำให้เรามีปัญญาไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้เข้าใจค่ะว่าปัญญาจะเกิดเราต้องมีอะไร มีขันติ มีอุเบกขา มีทุกอย่างเลย มันเกิดปัญญาไหม และสำคัญคือมีสติและเกิดปัญญาใช่ไหมลูก ฝึกได้ปะ ให้เรามีปัญญาฝึกได้ไหม ได้นะ อ่ะ ศรัทธาบารมีคือ มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา มีความรักในการทำความดี บารมีเกิดไหม เท่ากับเรามีความรัก มีความเชื่อมั่น และมีความศรัทธา ศรัทธาเนี่ยมันคืออะไรรู้ป่ะ แม่จะบอกว่าศรัทธาเนี่ยมันคือการที่เราก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตเราได้ เราศรัทธาในความดี ศรัทธาในองค์เทพเทวา ศรัทธาในพระพุทธองค์ ศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้า ศรัทธาในครูบาอาจารย์ ศรัทธาในตัวเอง เราจะสำเร็จได้ปะ และเมื่อเราศรัทธาในความดีเนี่ยบารมีเกิดไหม เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราหมดศรัทธาในตัวเอง เราไม่มีศรัทธาในตัวเองเนี่ย รั่วปะ ร่วงไหม เพราะฉะนั้นเราต้องศรัทธาในตัวเองด้วยนะ เข้าใจหรือยัง นับแต่เนี้ย ตั้งจิตตั้งใจขอให้ทุกคนมีความศรัทธาในตัวเอง และเชื่อมั่นในตัวเอง รักในการทำความดีของตัวเอง และเชื่อว่าเรามีความรักเชื่อมั่นในศรัทธาในความดี เรามีครูบาอาจารย์ เรามีเทพเทวา เราศรัทธาในครูบาอาจารย์ ชีวิตเราจะดีขึ้น เราเชื่อและศรัทธาในตัวเองว่าเราทำได้ ทำในสิ่งที่ดี ชีวิตเราจะมีความสุข เข้าใจนะ บอกตัวเองแบบนี้นะ แล้วเราจะสมหวัง เข้าใจนะลูกนะ เราจะประสบความสำเร็จ แต่เราต้องลงมือทำด้วยนะ ไม่ใช่ว่านั่งอ้อนวอนพูดว่าลูกเชื่อ ลูกรัก ลูกศรัทธา แต่ไม่ได้ไม่ทำมาหากินหรือไม่ทำมาหาแดก มันก็ไม่ได้นะ เข้าใจยัง ใช่ไหม สุภชัยหัวเราะ จริงไหม นั่งอ้อนวอนไม่ได้นะ นั่งรอวาสนานอนรอวาสนาไม่ได้นะ เราต้องลงมือทำทุกอย่างนะ แม้แต่ทำความดีเราต้องยังต้องลงมือทำเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม สาธุนะ คิดว่าทำได้ไหม พูดดังๆ
ทำได้
จะพยายามทำให้ครบเก้าข้อ ให้สมบูรณ์นะลูกนะ อาสาธุ สาธุบูชาครูนะ